ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ในรอบปกติพิเศษ วี ไอ พี นะครับ ครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ก็ให้เข้าไปอยู่นะครับ เข้าโต๊ดนะครับ แปดสามสาม นะครับ กับ สามสาม นะครับผม ครับผมวันนี้ก็มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ เด่นนะครับ เด่นหนึ่งนะครับ เด่นหนึ่งนะครับ เน้นนะครับ เน้นวิ่งรูดนะครับ รองสามกับห้านะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ รองสามก็มีสาม ศูนย์สามนะครับ สี่สามนะครับ แปดสามนะครับ สามสามนะครับ รองห้าก็มีห้าห้านะครับ หกห้านะครับ เก้าห้านะครับ สามห้านะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับ เน้นนะครับ วิ่งรูดหนึ่งถึงเก้านะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ ชุดสามตัวก็มีนะครับ ห้าหกห้านะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ หนึ่งสามสามนะครับ ผมก็จะทวนให้พี่น้องฟังอีกรอบนะครับ ชุดรองนะครับ ศูนย์สามนะครับ สี่สามนะครับ แปดสามนะครับ สามสามนะครับ ชุดรองห้านะครับ ก็มีห้าห้านะครับ หกห้านะครับ เก้าห้านะครับ สามห้านะครับ เน้นวิ่งรูดหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ชุดสามตัวก็มีห้าหกห้านะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ หนึ่งสามสามนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ที่กดไลค์กดติดตามให้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องโชคดีกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ